สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีกันและลัคนากันสามารถฟังได้ทั้ง2รูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างตรงนี้ที่ผมชี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้เหลือโค้งสุดท้ายแล้วนะครับก็คือวันที่10มีนาคมไปวันสุดท้ายแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับวันนี้วันที่6ผมอัดคลิปเหลือเวลาแค่4วันแต่ลงก็เหลือแค่3วันเท่านั้นนะครับก็รีบกันเลยเนาะคลิปนี้มาดูกันนะครับซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของภพสุภะดาวสถิตในเรือนสุภะนะครับซึ่งคลิปที่แล้วเราพยากรณ์ไปแล้วใครยังไม่ได้ฟังพื้นฐานใดๆก็ไปฟังในคลิปที่แล้วได้ด้วยนะครับแล้วก็มีดาวมฤตยูถึงดาวอังคารอยู่ในคลิปนั้นก็ตามไปดูสำหรับคนที่มีแก่ใครที่มีดาวพุธถึงดาวเกตอยู่ที่ เรือนสุภะให้มาดูที่คลิปนี้นะครับเราไปดูจุดกำเนิดตนุราศีกันลัคนากันอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาจะจุดเดียวกันครับตนุราศีกันตรงนี้นับไป9ช่องจะเป็นภพสุภะนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9เป็น ราศีพฤษภดาวเกษตรคือดาวศุกร์นั่นเองนะครับคือผมขอพูดไวนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้พูดราศีกันแต่อีกช่องหนึ่งเนี่ยใช้เวลา23นาทีครับคือดาวพุธถึงดาว เกตเลยนะเยอะมากดังนั้นเนี่ยขอไปไวนิดนึงขนาดไวมันยังไม่ทันนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพุธดาวประจำตัวกันเลยนะครับไม่เนี่ยขนาดไม่พูดพร่ำทำเพลงนะไปอยู่ในเรือนสุภะดาวพุธไปอยู่ในเรือนสุภะได้ตำแหน่งพินทุบาทด้วยหมายถึงว่ามีดีเยอะกว่าแต่มีข้อเสียพ่วงมาด้วยนิดๆนะครับคำว่านิดๆหมายถึงว่าพินทุบาทพินทุแปลว่าจุดรอยร้าวรอยรั่วในดวงชะตาหมายถึงเป็นพวกประเภทคือดาวพุธหมายถึงการพูดการสื่อสารการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาพอไปอยู่ในเรือนสุภะหมายถึงพูดจาขนองปากหมายความว่า ปากมันมีปัญหาปากมันพาซวยพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านว่าปากพาซวยเพราะว่าอะไรเพราะว่า พุธไปอยู่ในเรือนสุภะคือพูดดีพูดใหญ่พูดโตพูดเข้าตัวไอ้พูดเข้าตัวไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะว่าถ้าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆเราพูดโอ้อวดมันไม่เป็นไรเพราะมันพูดความจริงไงแต่พูด แบบยกตนข่มท่านเนี่ยอันเนี้ยระวังไม่ดีเพราะว่ามันไปอยู่ในเรือนผู้ใหญ่เนี่ยหมายความว่าถ้าผู้ใหญ่ฟังผู้ใหญ่ได้ยินผู้ใหญ่รับรู้ที่เราพูดเนี่ย เขาแบ็คลิสต์เราเลยนะเขารู้สึกไม่ดีกับเราเลยนะมีใครบ้างที่เวลามีเด็กๆเนี่ยเขาพูดจาว่าตัวเองดูดีแล้วไปข่มคนอื่นไปข่มชาวบ้าน หรือไม่ก็ไปข่มผู้ใหญ่ แล้วถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ต่อไม่ให้ตัวเราก็เหอะไม่ได้ด่าเราก็เถอะแต่เราอะรู้สึกไหมล่ะถูกไหมครับเราก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้ไม่น่ารักถูกไหมครับเขาก็ไม่เอ็นดูไงก็แค่นั้นแหละนี่แหละคือคำว่าพินทุบาทนะครับของพุธเก้าดังนั้นเนี่ยระมัดระวังจุดนี้เอาไว้ด้วย แต่ข้อดีคือดาวพุธไปอยู่ในเรือนสุภะคือทำตัวเป็นผู้ใหญ่หมายถึงว่าพูดจาดูดีมีหลักการมีความมั่นคงผู้ใหญ่จะรักอ่ะมันเป็นดาบสองคมเลยพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากมีสีคำว่าพูดมากไม่ได้หมายถึงพูดมากแต่พูดมากหมายถึงพูดทุกอย่างที่เป็นด้านลบอะครับแล้วมันจะเกิดผลเสียก็คือหมายถึง พูดมากปากมีสีเนาะก็หมายความว่ามันจะได้รับผลกระทบมายังปากของเรา ไม่ได้หมายถึงปากมีสีหมายถึงเลือดออกแต่มันหมายถึงว่ามันอาจจะได้รับผลกระทบในสิ่งที่เราพูดไปแต่ในทางที่ร้ายทุกเรื่องทุกประการนั่นเองนะครับดังนั้นกรุณาพูดจาในเรื่องดีๆเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุทธในทางโหราศาสตร์มีคำกรอนนี้หมายความว่าพูดจาให้ดีแล้วจะเป็นสีแก่ตนเพราะตัวเราคือดาวพุธ ดาวประจำตัวพูดดีเป็นสีแก่ปากหมายความว่าพูดดีเป็นสีแก่ตนเป็นสีแก่ปากหมายถึงพูดอะไรใครก็เชื่อพูดอะไรใครก็ฟังพูดอะไรก็มีน้ำหนักคนกันเนี่ยเป็นคนที่พูดอะไรมีน้ำหนักเพราะมันเป็นธาตุดินพุธอยู่ในเรือนธาตุดินมันก็เลยหมายถึงพูดแล้วมีน้ำหนัก นะครับแล้วก็หมายถึงทำอะไรจดบันทึกก็ดีจะได้คือคนกันเป็นคนหัสตะภูมิปาโลอยู่ในกลางราศีกันเนี่ยนะครับเป็นฤกษ์เต็มเนี่ยฤกษ์ที่ดีเนี่ย แต่ก็ไม่ดี100%หรอกนะแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวมันมีฤกษ์เล็กอยู่ที่ ต้องเรียนรู้กันแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เอาเป็นว่า ให้รู้ไว้ว่าหัสตะภูมิปาโลหมายถึงการบันทึกแล้วกันนะครับ ทีนี้ก็ดาวพุธยังมาจากเรือนกรรมะคือการงานปัจจุบันกรรมและเวรกรรมไปตกในสุภาแปลว่าคนคนนี้งานจะสร้างสรรค์ ไปสู่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งยกระดับฐานะแล้วไปสู่อนาคตที่ดีแปลว่าคนกันเนี่ยทุ่มเทเรื่องการงานเดี๋ยวอนาคตจะดีเองสำหรับคนที่มีดาวพุธอยู่ในเรือนสุภาหมายความว่ามันไปโดดเด่นที่ผลงานดังนั้นผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายเนี่ยเป็นสิ่งที่เราอ่ะต้อง แค่อะไรอ่ะ ต้องให้ความสำคัญกับเขาเพราะเขาคือผู้ที่จะนำทางเราไปสู่การงานและเจริญสู่ตัวตนด้วยดังนั้นเนี่ยอย่ามองข้ามเขาอย่าไปทำอะไรที่ไม่ดีพยายามมี connection กับหัวหน้าที่ดีพยายามงอเขาบ้างถ้าเขาแบบเข้าใจไหมว่าเขาเป็นผู้ใหญ่เหมือนครูครับ มีอะไรเขาก็ดุเขาก็ด่าเขาก็ว่า มันก็เรื่องปกติเราก็อย่าไปโกรธอะไรเขามากแต่ถ้าเขาแบบไม่ได้แบบหมั่นไส้อิจฉาริษยาเราขนาดนั้นน่ะเราก็ปล่อยๆไปบ้างเพราะว่าเขาก็คือหัวหน้านะครับก็คือคนที่สามารถสั่งสอนเราได้หัวหน้าคือผู้ที่สั่งสอนเราได้นะครับแต่ ไม่ใช่ว่าสั่งสอนในทางที่ไม่ดีสั่งสอนในทางที่ดีนะได้เนาะเหมือนครูนั่นแหละก็เอาเป็นว่าเราต้องยกย่องหัวหน้าเราไม่ใช่ว่าเขากลั่นแกล้งเราแล้วเราต้องยกย่องเขานะไม่คนละเรื่องหมายความว่าถ้าเขาสั่งสอนเราไปในทางที่ดีให้เรายกย่องเขาเพราะแล้วเราจะเจริญสำหรับคนที่มีดาวพุธอยู่ในเรือนสุภะนอกนั้นไม่เกี่ยวนะครับ โอเคจบที่ดาวพุธนะครับคือตัวเองจะมีวาสนาแค่ไหนก็อยู่ที่การงานและก็เจริญก้าวหน้าการงานจะเจริญก้าวหน้าไปสู่สิ่งที่ดีแล้วยกระดับตัวเองขึ้นมาด้วยต่อไปดาวพฤหัสครับดวงที่2ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากเรือนปัตตานีกับเรือนพันธุพันธุแปลว่ารากฐานของชีวิตความมั่นคงอสังหาและครอบครัวส่วนปัตตานีเนี่ยหมายถึงการผูกพันสัญญาคู่ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคู่ มิตรหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีได้หมดนะครับพอไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยเจริญด้วยคู่ครองคือหมายถึงว่าคนคนนี้จะเจริญด้วยคู่ครองหมายความว่า ต้องเลือกคนที่ดีจำไว้นะครับดวงชะตากำหนดอะไรมาก็ตามเราอย่าเพิ่งดีใจว่าเราอาจจะแบบว่าโอเคฉันจะได้เจอในสิ่งนั้นแต่ ทุกอย่างจะดีหรือร้ายเขาเรียกว่าจะดีหรือ ไม่ดียังไงเนี่ยมันอยู่ที่มือเราเนี่ยเป็นคนสร้างสรรค์มันขึ้นมา มนุษย์เราได้พรวิเศษคือคิด ตัดสินใจแล้วก็กระทำลงมาคือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะครับเราเกิดกรรมดีขึ้นมามันก็คือกรรมดีของเราอ่ะมันก็คือได้รับผลกรรมนั้นเข้าใจไหมครับแต่ถ้าเราสร้างสรรค์ผลร้ายคือความชั่วร้ายขึ้นมาเนี่ยบอก เขาเรียกว่าบ่มเพาะมันขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้ผลร้ายนั้นกลับคืนสู่ตัวเช่นนั้นเหมือนกันดังนั้นจึงหมายความว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหมายความว่าถ้าเรามีกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยมันก็พาเราไปสู่ความเจริญ บางทีบางคนเนี่ยยกระดับฐานะตัวเองเนี่ยขึ้นมาได้เลยจากบางคน อาจจะหมายถึงแต่งงานและมีสามีที่ดีมีการเจริญก้าวหน้าในวุฒิ เขาเรียกว่า ในวุฒิใน สิ่งที่เขาได้ร่ำเรียนแล้วก็ทำงานมาจนได้ประสบความสำเร็จก้าวหน้าเราก็ได้สิ่งดีๆกลับมาด้วยพูดง่ายๆนะยกตัวอย่างง่ายๆเลยเหมือนกับคุณนายผู้ว่านะครับผู้ว่าเนี่ยเขาก็คือทำของเขาไปเรื่อยๆเนาะแต่พอแต่งงานปุ๊บคุณนายผู้ว่าก็ได้หน้าด้วยนะครับก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากสามีเห็นไหมได้ดีจากสามีนั่นแหละประมาณนั้นแต่จงกรุณา ทำสิ่งดีๆให้คู่ควรกับสามีด้วยนะครับสิ่งที่เราจะได้มาแล้วก็ต้องทำดีด้วยเพื่อให้ผลดีนั้นเจริญงอกงาม ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปไม่ใช่ไปถ่วงรั้งกันเนาะดังนั้นเนี่ยกรุณาทำความเข้าใจตามนี้ด้วยเนาะกรุณาเป็นคนดีให้มากเพราะดาวพฤษฎีเองเนี่ยไปอยู่ในเรือนสุภะตอนนี้เป็นธรรมเกณฑ์คนกันสมัยก่อนเนี่ยผมเท่าที่ จับสังเกตในตอนแรกๆนะครับคนกันเป็นคนที่เฉยๆนะผมก็ไม่ค่อยอะไรหรอกแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่มีปัญหาเรื่องความรักเรื่องราหูเล็งเรื่องอะไรสารพัดเนี่ยครับ ค่อนข้างดีขึ้นตรงที่ว่าหลายคนผมหมายถึงผมสัมผัสได้ว่าคนกันเนี่ยเข้าหาธรรมมากขึ้นในการดูดวงส่วนตัวนะ เพราะว่าแต่ถ้าเป็นตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่หมายถึงว่าการที่มาดูส่วนตัวเนี่ยมันเห็นได้ชัดว่ามีหลายคนเนี่ยที่ปรับตัวเนี่ยน้อมนำธรรมมาสู่ใจของตัวเองคือผมอยากให้ทุกคนเนี่ยน้อมนำธรรมมาสู่ใจไม่ใช่ว่าให้เราไปสุดโต่งในทางธรรมแต่ให้เราอ่ะแค่น้อมนำธรรมมาไว้ในใจหมายถึงมันจะทำให้เราละอาย แก่บาปหรือกลัวเกรงต่อบาปกรรมนะครับเพราะว่า เราอยากได้กรรมดีแต่เราทำกรรมชั่วแล้วเราจะได้กรรมดีเหรอครับถูกปะก็บอกแล้วว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำสิ่งใดจะได้ผลสิ่งนั้นตอบแทนกลับมาดังนั้น ก็อยากได้ดีก็ต้องทำดีแต่ความดีมันทำยากดังนั้นกรุณาน้อมนำธรรมมาใส่ใจเพื่อให้เรายึดติดมนุษย์เราเนี่ยเป็นคนที่ชอบเผลอไผลไปในทาง อบายภูมิหมายความว่า ด้วยความเจริญของก้าวหน้า ในทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ในทาง เทคโนโลยีเนาะมันทำให้คนเราเนี่ยเริ่มเสื่อมศีลธรรมลงไปเรื่อยๆนะครับด้วยความเจริญของโลกมันสวนทางกับทางธรรม คือ ธรรมเนี่ยมันคือการ เป็นธรรมชาติดูในธรรมชาติแต่ในเรื่องของความเจริญมันคือวัตถุนิยมหมายความว่าคือไม่ได้หมายถึงว่าให้เราละทิ้งวัตถุนิยมนะครับแต่หมายความว่าให้เราอยู่ด้วยมันอยู่ด้วยกันเนี่ยให้สอดคล้องกันให้เราไม่ยึดติดมากเกินไปทำให้เราอยู่ตรงกลางให้ได้เพราะ ทางสายกลางอ่ะมันดีที่สุดตามหลักพุทธองค์ว่าพูดถูกแล้วว่าเราควรจะแบบ เราถือต่อให้เรายึดติดวัตถุนิยมแต่เราก็พยายามปล่อยวางมันให้ได้อย่าไปยึดติดกับมันมากเพราะเราจะทุกข์ร้อนกับมันมากก็แค่นั้นน่ะเนาะดังนั้นเนี่ยก็น้อมนำธรรมมาสู่ใจด้วยกันทั้งหมดแล้วเราก็จะเป็นคนดี ที่เวอร์ชันที่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วชีวิตเราจะเจริญก้าวหน้าด้วยนะครับสำหรับดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในตรงตำแหน่งนี้ทีนี้ ครอบครัวก็จะเจริญมั่นคงไปสู่อนาคตข้างหน้าหลักทรัพย์ก็จะมีด้วยในอนาคตถือว่ามีที่อยู่ที่กินนะคนคนนี้นะครับสำหรับคนที่มีดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนพฤษภนะครับก็ถือว่าจะมีเจริญด้วย ทรัพย์สินบริบูรณ์ในอนาคตข้างหน้านะครับต่อแล้วก็มีคู่ครองที่ดีด้วยเพราะมีความสุขด้วยนะ หมายถึงคนคนนี้มีคู่แล้วมีความสุขด้วยมีการเจริญก้าวหน้าในครอบครัวนะครับแต่ตอนนี้มฤตยูอยู่มันก็อาจจะทำลายไปบ้างนะรอให้มฤตยูออกแล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้นต่อไปดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์มาจากเรือนกระดุมพระคือการเงินกับดาวศุกร์ไปเกษตรในเรือนสุภาเองหมายความว่าการเงินไปอยู่ในเรือนสุภาแปลว่าคนคนนี้มีตังกินมีตังใช้ตลอดชาตินี้เลยครับเป็นคนที่ ดูแล้วฟังแล้วอาจจะดูน่าอิจฉาเนาะแต่ว่าผมไม่ได้อิจฉานะแต่แค่ว่าดูน่าอิจฉาเนาะคือกระดุมพระไปตกเรือนสุภาเนี่ยหมายความว่าเขาไม่ได้ลำบากเรื่องการเงินเลยคนคนนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยผมก็ลืมบอกไปว่า ไปพิจารณาดาวในพื้นดวงชะตาด้วยว่ามีดาวกุมและก็ดาวเล็ง ยังไงบ้างเป็นคู่มิตรคู่ศัตรูเป็น บาปเคราะห์สุภเคราะห์ยังไงและมีเกณฑ์อื่นด้วยแต่แค่บอกไว้ว่าแค่ดูกุมกับเล็งนี้ก็ยากแล้วนะครับต้องไปพิจารณาด้วยถ้าไม่มีดาวก็คือโชคดีไปแต่ถ้าไม่มีแต่ถ้ามีดาวเนี่ยครับต้องดูก่อนว่าเป็นคู่มิตรหรือคู่ศัตรูเป็นบาปเคราะห์หรือสุภเคราะห์นะครับถ้าเป็นดาวร้ายก็ทำลายภพสุภะอันนี้ก็จะเป๋ไปกลางทางดีนะแต่เดี๋ยวเป๋ไปกลางทางได้แต่ถ้าเป็นแบบ บริสุทธิ์อยู่เฉยๆโดดๆอันนี้ดี ก็จะไม่มีอะไรมาเบียดเบียนแต่ก็ระวังดาวจรนะ ดาวจรมาก็ว่ากันไปนะครับ ก็เอาเป็นว่า มันเป็นภาพรวมเท่านั้นมันไม่ได้บ่งบอกอะไรแบบแน่จริงถาวรอะไรเลยนะครับต้องเข้าใจนะตรงนี้ ได้แค่ไกด์ไลน์เกริ่นให้ฟังนะครับ ทีนี้ ต่อดาวกดุมภะไปอยู่เรือนสุภะผู้ใหญ่จะเอื้อหรือเกื้อหนุนเรื่องการเงินเนี่ยทางใดทางหนึ่งมีแบบง่ายๆสบายๆคนนี้ก็จะมีเงินหมุนคล่องดี เจริญด้วยการเงินการ คลังที่ดีหมายถึงว่าทรัพย์สมบัติมีจะเต็มไปเลยถือว่าโชคดีมากสำหรับคนคนนี้และได้ตำแหน่งเกษตรด้วยนะครับหรือถึงจะมาเป็นเกษตรตรงนี้ก็ตามนะครับก็จะมีความสุขจากการเงินที่มี แต่ไม่ได้บอกว่าความรักจะดีนะครับหรือการงานจะดีนะ มันจะเอื้อหนุนเรื่องการเงินอะไรบางอย่างบางคนอาจจะถามว่าถ้าการงานดีการเงินก็ต้องดีไม่เกี่ยวครับงานกับเงินไม่เกี่ยวกันนะมันคนละดาวหลายคนจะชอบเอามาเกี่ยวข้องกันบางคนมีเงินหลายทางมากกว่างานงานมีงานเดียวแต่เงินบางทีไปลงทุนก็มีแต่ไม่ใช่งานนะครับการลงทุนไม่ใช่งานยกเว้นคุณทำแบบ full time อันนี้สามารถเป็นงานได้ อาชีพเทรดอะแต่ว่าใครที่ไม่ใช่อาชีพหมายถึงว่าฉันทำงานประจำแต่ว่าฉันก็แค่เทรดไปด้วยเฉยๆอันนั้นน่ะคืองานอดิเรกจะเรียกว่าไม่ใช่เรียกว่างานแต่เรียกว่าการลงทุนเฉยๆนะครับหรือการบริหารด้านการเงินเฉยๆนะครับดังนั้นเนี่ยแยกให้ออกนะดังนั้นการเงินจะมี2ทางคือรายได้ประจำกับงานลงทุนแต่ไม่ใช่รายได้ที่ได้จากการงานกับรายได้ที่จากการลงทุนไม่ใช่งานนะครับ งานมีงานเดียวนะครับอย่างที่บอกไปเนาะ คนเราจะมีได้แค่เราจะมีหลายงานได้แต่ว่าการลงทุนมันไม่ใช่งานนะครับต้องเข้าใจว่ามันหมายถึงว่าถ้าเรามีงานอยู่แล้วนะมันไม่ใช่งานนะครับ แต่มันคือรายได้ต่อไปเรามาดูกันต่อที่ ดาวเสาร์อันเนี้ย ต้องพิจารณาเป็นพิเศษแต่ก็ไม่ได้ร้ายมากเพราะว่ามันมาจากเรือนปุตตะปุตตะนี่แปลว่าความสุขไม่ใช่ความ การสมหวังนะครับความพึงพอใจหมายถึงบุตรบริวารไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยหมายถึงอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะมีพร้อมด้วยบุตรบริวาร แต่ทุกข์ใจกับเขาเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวความทุกข์นะครับ แต่เป็นมหาจักรด้วยโอ้โหดวงนี้สุดๆจริงๆดวงนี้ดวงแกร่งคนคนนี้เป็นคนแกร่งมากเพราะว่าเสาร์เป็นมหาจักร มันเป็นดวงแข็งแข็งโป๊กเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเสาร์เนี่ยหมายถึงความยากลำบากหมายถึงความทุกข์หมายถึงความช้าและยาวนานด้วยพอไปปรากฏในเรือนสุภะก็ยาวนานโคตรๆพูดง่ายๆว่า หลังเกษียณนะครับถึงจะได้ดีและจะมั่นคงด้วยแต่อย่ามีดาวร้ายเบียดเบียนชนะถ้ามีอังคารเล็งแบบนี้โอ้เต็มตัวเลยไปกลางทางครับคือดาวเสาร์ถ้าเป็นมหาจักรเนี่ยขอเถอะอย่ามีดาวร้ายเบียดเบียนเลยไม่งั้นนะแย่มากเป็นคนที่แย่มากๆหมายถึงว่าผลออกมามันแย่มากๆเลยไม่ได้คนนั้นแย่นะผลออกมามันแย่มากเลยคือเป็นคนที่ น่าเป็นห่วงมากเพราะว่าเสาร์อ่ะมันช้ามันยากมันลำบากมันทุกข์มันอยู่ในอนาคตไม่พอนะมันยังโดนดาวร้ายมาเบียดเบียนอีกอ่ะ คือไปกลางทางแล้วไม่ได้กลับมาเลยเนี่ยนะ เพราะว่ามันช้าแล้วไงแต่ว่าคนที่มีดาวเสาร์รออยู่เฉยๆเนี่ยอันนี้ดีหน่อยเพราะอย่างน้อยช้าลำบากเหนื่อยแต่สุดท้ายได้และมั่นคงเป็นปึกแผ่นเลยเพราะดาวเสาร์เนี่ยมันคือดาวเสาร์ดีได้ตำแหน่งที่ดีแบบนี้เป็นมหาจักร ตำแหน่งมหาจักรของเสาร์เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับแต่โคตรยากเลยคือพูดง่ายๆว่ามันมีเงื่อนไขอยู่อันเดียวนี่แหละคือดาวเสาร์มหาจักรเนี่ยแปลว่ามันดีนะแต่มันยากมันเหนื่อยมันลำบากมันทุกข์ แต่ก็ได้ทุกอย่างแล้วก็จะเป็นปึกแผ่นด้วยแต่เสาเสียนี่สิมันจะไม่มีอะไรเลยอนาคตเนี่ยเพราะว่าแต่ไม่ทุกข์ไม่ร้อนนะไอ้เสาเสียเนี่ยต้องเข้าใจว่าเสาดีทุกข์ลำบากระหว่างทางนี้โอ้โหอย่างกับแบกข้าวสารไปบนหัวเนี่ยครับ แต่สุดท้ายนั่นคือความอุดมสมบูรณ์แต่ว่า ใครที่สบายไม่ต้องเอาข้าวสารไว้บนหัวเนี่ยแต่สุดท้ายไม่มีความอุดมสมบูรณ์นั้นเลยก็ต้องหาซื้อหากินเป็นหนี้เป็นสินอะไรก็ไม่มีเป็นของตัวเองนะครับแต่ไม่ทุกข์ไม่ร้อนเพราะไม่ต้องแบกเห็นไหมครับ พวกเสาเนี่ยเสาดีเนี่ยคือเดอะแบกผมเองก็เป็นเสาเป็นอุดเนี่ยเดอะแบกนะครับเนี่ยแบกจริงๆเพราะมันแบกทั้ง11ราศีไว้เลยเนี่ยเห็นไหมยัง ใครที่ดาวเสาร์เป็นอุดเนี่ยครับคือเกิดในช่วง พร้อมกับผมประมาณ2ปีขึ้นไล่เลี่ยกันเนี่ย2ปีครึ่งที่ดาวเสาร์อยู่ในราศีตุลเนี่ยครับดังนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่แบกอะไรบางอย่างนะครับบอกได้แค่นี้ คือไม่ต้องไปดูไงในพื้นดวง นี่แหละก็เอาเป็นว่าสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่มีดาวเสาร์อยู่ในเรือนสุภะแต่อนาคตจะดีนะถ้าไม่มีดาวร้ายเบียดเบียนอันนี้ไปดูดวงส่วนตัวเอานะครับทีนี้เรามาดูกันต่อคือราหู อันเนี้ยน่าเป็นห่วงกว่า ราหูเนี่ยมาจากเรือนอริราศีเดียวเลยที่มันร้ายเนี่ยเพราะอริเนี่ยไปอยู่ในเรือนสุภะมันขวางอนาคตเราครับ ราหูเนี่ยขวางอนาคตและดาวราหูแปลว่าลุ่มหลงมัวเมา ไปในทางร้ายเพราะอริไปอยู่ในสุภะแปลว่าชีวิตเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินเกิดมาเนี่ยเป็นหนี้แน่นอนเพราะว่าอริเนี่ยแปลว่าหนี้พอสุภะเนี่ยแปลว่าความเจริญแปลว่าทำทุกอย่างให้ตัวเองมีความเจริญแต่เป็นหนี้คือเจริญด้วยหนี้เข้าใจไหมเจริญด้วยหนี้เจริญหนี้หมายความว่าเจริญรุ่งเรืองทุกอย่างแต่เป็นหนี้มหาศาลเหมือนกันนะครับทุกอย่างที่ได้มาเนี่ยก็หนี้ทั้งนั้นนะพูดง่ายๆว่าบ้านก็ใหญ่รถก็หรู เงินก็มีใช้กินใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายแต่มันมาด้วยหนี้ทั้งหมดเลยทุกอย่างเนี่ยหักลบไปแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเลยคือพูดง่ายๆว่าถ้าเอาไปคืนหนี้หมดเนี่ยหายหมดเลยทรัพย์สินเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยนั่นแหละครับประมาณนั้นมันจะมี2แบบ1คือมีหนี้สินล้นพ้นตัวจนแบบไม่มีอะไรเลยกับอีกประเภทหนึ่งคือมีทุกอย่างความเจริญทุกอย่างแต่เป็นหนี้ทั้งนั้นน่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่าที่เฉิดฉายอยู่ได้เนี่ยเพราะหนี้สินนะครับอันนี้คือบริหารหนี้นะครับอันนี้แล้วแต่เนาะเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับที่เขาบอกว่าบริหารคือผมเรียนมาเนาะเขาบอกว่ามันคือหนี้สินนะ เขาเรียกว่าเป็นหนี้ที่เป็นประโยชน์เป็นหนี้ที่ก่อเกิดรายได้ คือหมายความว่าเขาทุกอย่างมันต้องติดลบอ่ะคือการทำธุรกิจมันจะต้องติดลบก่อนมีใครไหมครับที่ทำยกเว้น pre-order นะก็คือหมายถึงว่าไม่ต้องลงเงินสักบาทคือไปอาจจะมีน้อยๆแล้วไป dropship เข้ามาดังนั้นเนี่ยเขาก็ พอขายได้เราก็ได้เงินอย่างเงี้ยอ่ะก็ไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องลงทุนพวกคนที่ลงทุนไม่ได้เนี่ยทำพวกประเภท dropship ได้หรือประเภทที่เป็นแบบ pre-order ได้นะครับ pre-order จากต่างประเทศอะทำนองนั้นนะครับ ก็ได้หรือ pre สำเพ็งสมัยก่อนเนี่ยคนจะคือแบบใครที่ไม่อยู่กรุงเทพเนาะแต่ใครที่อยู่ใกล้สำเพ็งก็ไป pre สำเพ็งอย่างเงี้ยก็ได้แต่เดี๋ยวนี้สำเพ็งคงไม่อยู่แล้วมั้งเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างเพราะผมไม่ใช่คนกรุงเทพไม่รู้ว่าสำเพ็งตอนนี้แต่ได้ข่าวว่ามันแย่มานานแล้วนี่สำเพ็งเนี่ยประมาณ30ปีได้แล้วมั้ง ที่คนจีนมาตีอ่ะแล้วก็ยิ่ง Shopee Lazada มาอีกก็ยิ่งดับไปเลย <laughs> คือแทบไม่ได้ยินข่าวแล้วอ่ะเนาะก็อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะก็ น่าเป็นห่วงอยู่สำหรับ การ คือมันก็มีข้อดีข้อเสียข้อดีคือได้ดีของผู้บริโภคที่แบบอย่างผมมาสั่งประจำเลยผมก็ยอมรับว่าผมก็สั่งประจำเพราะว่าในเมืองไทยไม่มีไงแล้วผมดันไปดูเยอะไง นั่นแหละรู้มาตั้งแต่สมัยที่เมืองไทยยังไม่มี Shopee Lazada นานโขเลยครับตั้งแต่เขารู้จัก pre-order กันแรกๆอ่ะนั่นแหละประมาณนั้น ผม pre-order ครั้งแรกเนี่ยปี 2008 ตอนนี้ยัง pre เกาหลีอยู่จีนยังไม่เกิดเลยครับแล้วค่อยมาจีนทีหลังเนาะดูตั้งแต่ pre-order เกาหลีแล้วนะครับตอนนั้น ก็สั่งจำได้ว่าสั่งรองเท้า เคยสั่งวิกผมของผู้ชายครับสั่งวิกผมแล้วก็เพราะว่าเราก็ตาม in trend อยู่นะสมัยก่อนก็รองเท้า แบบเคป๊อปอ่ะนั่นแหละประมาณนั้น เพราะเราก็ทำตัววัยรุ่นอยู่นะ <laughs> ถึงอายุจะเกินวัยรุ่นมานิดนึงนะครับ อ่ะต่อไปนะครับยังเป็นวัยรุ่นตอนปลายอยู่ ต่อไปเนาะเรามาดูต่อ ดาวเสาร์เนี่ยก็สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ราหูก็เป็นกำลังใจให้เหมือนกันพยายามอย่าเพิ่มหนี้สินพยายามลดหนี้สินครับแล้วอนาคตจะดี คือบริบูรณ์ด้วยหนี้สินแต่อนาคตมีก็ได้แต่ต้องพยายามบริหารมันดีๆนะครับส่วนสุดท้ายคือดาวเกตนี่จะโอ้โห อายุยืนแต่อายุยืนเนี่ยมีปัญหานะบอกไว้ก่อนคือไม่มีปัญหาเรื่องอื่นเลยเพราะว่ามันหมายถึงเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะดาวเกตอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยติดต่อได้หรือทำอะไรมักจะมีโชคช่วยแบบปาฏิหาริย์แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคืออายุยืนอายุยืนดูเหมือนจะดีนะแต่ไม่ดีเพราะว่าร่างกายคนเรามันเสื่อมลงไงยิ่งแก่เท่าไหร่ยิ่งเสื่อมลงแล้วอายุมันยืนนะครับมันก็ทำให้คนที่อยู่ข้างหลังลำบากถูกป่ะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจนะการอายุยืนไม่ได้ดีนะครับแต่ว่าต้องไม่อายุสั้นแค่นั้นเองคืออายุตามเกณฑ์กำลังดีไงถูกป่ะครับแต่อายุมากกว่าเกณฑ์ก็ไม่ดีมันลำบากคนข้างหลังอายุน้อยเกินไปก็ใช้ชีวิตโลกใบนี้ได้ไม่คุ้มค่าก็ไปซะแล้วอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ากลางๆดีที่สุดนะ ทางสายกลางเนาะยังไงก็เอาเป็นว่า ไปปรับใช้ในชีวิตแล้วกันเนาะให้ได้ประมาณนี้นะครับใครต้องการเพิ่มเติมอะไรก็ปรึกษาดูส่วนตัวได้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ